โอเคนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Channel KidJaPhak นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจอยากจะเอามาให้แลกเปลี่ยนแบบนี้ก็ส่งมาได้นะครับผมก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับแฟนเพจฝากกดถูกใจด้วยนะครับผม inbox เข้ามาได้ครับผมส่งข้อความเข้ามาหาได้เลยโอเคก็ ID นี้ก็เป็น ID ของน้องอรรถพลนะครับผม ก็น้องเขา เอามาให้ผมแลกเปลี่ยนเขาบอกว่าจะทำทีมใหม่แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า มันจะได้ทำทีมใหม่หรือทำทีมพังโอเคแต่ก็อย่างน้อยนะมันก็เห็นเขาบอกกันว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแลกได้ตำนานใช่ไหมกดเลยครับผม ตำนาน โอ้โหตำนานไม่มาว่ะแล้วก็สถิติที่ผ่านมาเห็นเขาบอกว่าถ้า VIP มาอยู่ตรงฝั่งเนี้ยแล้วเป็นแสงม่วง มันมักจะได้ตัวดีเดี๋ยวเราไปดูกันเอายูเวนตุสไปก่อนครับผมโอ้ปอปอกบาว่ะเฮ้ยอันนี้ก็น่าจะโอ้ ทำไมไม่แพงอ่ะ บวก4โอ้โห ยังไง บวกน้องครับ พี่ขอโทษ เฮ้ย ทำไมมันออกมาสภาพงี้วะลงทุนไปตั้ง500กว่าเลยนะ ให้ตาย เดี๋ยวเราไปแลกกันอีกมันมีอีกครั้งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มากันถึงในรอบที่2บ้างนะของน้องอรรถพลนะครับผม ก็หลังจากครั้งที่แล้วเราแลกไปใช่ไหมโอ้โหต้องบอกว่า เละเทะครับผมเพราะว่าได้ลงทุนไป590กว่า M ได้กลับมาแค่อีเก้คาซิยาสตัวละ 358M เท่านั้นโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูกันเลย quest 2 quest ครบไป ครับผม โอ้โห ม่วง2เขียว2ว่ะ โอ้แล้วมาริดมาถึง3เอานี้ก่อน โอ้แกเรตเบลอันนี้ โอ้แกเรตเบลบวก4โอ้โหอันนี้บวก2อันนี้ อ้าว ไอ้เหี้ยทำไมมันถูกลงขนาดนี้วะไอ้เราก็คิดว่าเยอะกว่านี้ โอ้แต่ก็คุ้มอยู่นะครับผมเพราะว่ามันยังได้ตังมาใช่ไหม คุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอเคครับผม มาครับโอเค ได้แกเรตเบล PC ไปเงินอีก 114M โอเคนะครับผม เดี๋ยวดูก่อนเนาะว่า น้องเขาจะยังไงต่อ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงในรอบที่3กันแล้วนะก็ของน้องอรรถพลนะครับผม โอเคก็ รอบที่3แล้ว ก็นับว่ารอบแรกเรานี่เจ๊งยับเลยครับผมเพราะว่าแลกได้590แลก 590M แต่ได้เพียงแค่300กว่า M เท่านั้นแล้วก็ในรอบที่2นี่เหมือนจะเท่าทุนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในรอบที่3นะ ก็จะสังเกตได้ว่าเงินรอบที่แล้วที่ได้ไป 100M ที่แถมมา กับไอตัวนั้นแกเรตเบล ก็ผมก็เอาไปซื้อแกเรตเบลมาแล้วส่วนไอ้แกเรตเบลบวก4ก็เก็บไว้นะครับเพราะว่าน้องเขาบอกว่า อยากเก็บไว้สำหรับตัวนั้นโอเคผมก็เลยไปซื้ออันนี้มาแทนเพราะว่าต้องตาม quest ก็คือ 16 EC 4 คนนั่นเองนะครับผมโอเค71เหมือนจะเพิ่มขึ้นนะครับผม quest ครบ10คนโอเคไปตำนานโผ <laughs> ผมว่าเจ๊งอีกแน่เลยอะดูแล้วเจ๊งอีกแน่ว่ะ โอ้โหอันนี้รู้สึกว่าโรนัลโดแน่นอน อุ๊ยลามอส เจ๊งเปล่าวะเนี่ยเจ๊งดิโอ้โห400กว่า M ได้แค่นี้นะครับผม โอ้โห ให้ตายโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะมีต่อไหมเนาะว่าน้องเขาจะให้ต่อไหม โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้ตีบวก หรือว่าเปิดแพ็คแล้วก็แลกเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ inbox เข้ามาที่เพจได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม ฝากกดถูกใจเพจด้วยแล้วกันโอเคครับ bye ฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า